สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงเช่นเคยค่ะ หญิงเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ วันนี้ค่ะหญิงนำรถรุ่น Ford Next Gen Everest นะคะ จะเป็น Titanium Plus 4x2 เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ หรือว่าตัวท็อปขับ 2 นั่นเองนะคะ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ 1,704,000 บาทนะคะ คันนี้จะเป็นสีขาวมุก จะมีเพิ่มค่าสี 12,000 บาทด้วยนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยจะเป็นเบาะครีมพาลีนก็เพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ จะเป็นดีเซลเทอร์โบคู่ค่ะ คันนี้จะให้กำลังแรงม้าที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ คันนี้มีแต่งเต็มนะคะ ก็สวยงามเป็นอย่างมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากไฟหน้าก่อนเลยนะคะ ไฟหน้าของรุ่น Titanium Plus ขับ 2 เนี่ยเขาจะเป็นไฟหน้าแบบ LED Reflector นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟวิ่งกลางวันค่ะ ลูกทรงตัว C-Cam นะคะ ก็จะเป็น LED เช่นเดียวกัน แล้วก็รุ่นนี้จะได้ไฟตัดหมอกด้านล่างมาแล้วนะคะ ก็จะเป็น LED เช่นเดียวกันค่ะ ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยกรอบของเขาก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ที่หญิงแต่งเพิ่มนะคะนี่เลย ตรงฝากระโปรงหน้ารถนะคะ ตอนนี้หญิงติดอะคริลิกเพิ่มด้วยนะคะ ลูกค้า request ว่าอยากจะได้คำว่าแพลตินัมนะคะ ติดเพิ่มให้ค่ะอะคริลิกเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ตัวกระจังหน้ารุ่นนี้มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นขอบโครเมียมค่ะ แล้วก็ด้านในเนี่ยตัวรังผึ้งเนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ฟอร์ดด้านหน้าเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ รุ่นนี้จะมีกล้องหน้ามาด้วยนะคะ กล้องหน้าพร้อมกับที่ฉีดน้ำทำความสะอาดค่ะ ด้านหน้านะคะ ชุดแต่งด้านหน้าเนี่ยหญิงใส่ชุดแต่งตัว Sport Rider เข้าไปนะคะ ก็จะได้สเกิร์ตหน้าแบบนี้เลยค่ะ สีของเขาสวยงามเป็นอย่างมากเลยนะคะ สีขาวมุกตัดกับสีดำด้านนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสีเทาเพิ่มด้วย พร้อมกับไฟด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟ LED แบบนี้นะคะ สวยงามแล้วก็จะมีเล่นลายตัดขอบสีแดงแบบนี้ด้วยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยรุ่นนี้จะได้เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 4 จุดนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีหูลากจูงด้วยนะคะสำหรับรุ่น Titanium Plus ขับ 2 ค่ะ สเกิร์ตหน้าเนี่ยสวยงามเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็เข้ากันได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ ด้านข้างนะคะ มีซุ้มล้อ 3 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะมาจากโรงงานเลย จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ล้อแม็กปกติรุ่น Titanium Plus เนี่ย ล้อแม็กจะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดด้วยสีเทานะคะ คันนี้ลูกค้า request อยากได้ล้อแม็กรุ่นสปอร์ตนะคะ หญิงก็เปลี่ยนให้เลยเป็นล้อแม็กรุ่นสปอร์ตนะคะ แม็กของเขาจะได้เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวยางอันนี้จะมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ซีรีส์ยางของเขา 255 55 R20 นะคะสำหรับรุ่น Titanium Plus นะคะ สวยเท่แบบนี้เลย แล้วก็แก้มข้างจะเป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะ เขียนคำว่า Bi-Turbo ค่ะ ระบบเบรกของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจก แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยได้กล้อง 360 องศาด้วยนะคะ แถมตรงด้านข้างกระจกเนี่ยก็ยังมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะคะ เวลาเราเปิดประตูไฟก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะราวหลังคารุ่น Titanium Plus เนี่ยจะได้เป็นราวหลังคาสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ คันนี้หญิงมีแรปหลังคาครึ่งคันด้วยเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ก็ทำให้รถของเรานะคะ ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ติดกันสาดให้ลูกค้า 4 ชิ้น กันสาดนี้เป็นของแท้จากศูนย์เลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้าด้วยค่ะ คันนี้เนี่ยรอบคันจะเป็น 60% แล้วก็บันหน้าจะเป็น 40 นะคะ แล้วก็รุ่น Titanium Plus จะเป็นรุ่นเดียวเท่านั้นที่ขอบกระจกเนี่ยเขาจะเป็นโครเมียมแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ มือจับก็จะเป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็จะมี keyless ที่มือจับด้วยนะคะ แบบนี้เลย บันไดข้างสีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะ เป็นรุ่นเดียวที่มีบันไดข้างสีดำตัดโครเมียมนะคะ ไฟท้ายจะเป็นไฟ LED แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น LED Signature ค่ะ ไฟจะเป็นเต็มดวงแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับคาดท้ายเขียนคำว่า Everest จะได้เป็นสีโครเมียมนะคะสำหรับรุ่นนี้ รุ่นนี้ได้กล้องมองหลังมาแล้วนะคะ กล้องจะฝังอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ฝาท้ายของเขาด้านนู้นจะเขียนคำว่าไทเทเนียมนะคะ กันชนท้ายเนี่ยมีเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดมาจากโรงงานแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้หญิงใส่สเกิร์ตท้ายนะคะ ของ Sport Rider แบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย จะเป็นท่อคู่นะคะ ตัวท่อเนี่ยจะเป็นท่อหลอกนะคะ ก็สวยงามเป็นอย่างมากเลยนะคะ เข้ากันได้อย่างลงตัวเลย สีของเขาจะเป็นสีขาวมุก ตัดสีดำแล้วก็จะมีสีเทาแซมด้วย พร้อมกับสีแดงนะคะ ก็เข้ากันได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะคะ ฝาท้ายของรุ่นนี้เนี่ยเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ก็เวลากดปุ๊บแบบนี้จะเด้งขึ้นมาเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะได้ฝาท้ายแบบ hands-free ด้วยนะคะ ก็เวลามีกุญแจอยู่ในรถเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้กุญแจแล้วก็เตะเปิดได้เลยนะคะ ปิดแบบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเบาะแถว 3 จะเป็นพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นพับตัวปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในกันค่ะ ภายในของรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นภายในสีครีมพาลีนนะคะ ด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีครีมพาลีนแบบนี้นะคะ ตัดกับสีดำแบบนี้เลยค่ะ สวยเท่แบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยยังเป็นลายทำเป็นรูปทรงลายไม้ สีน้ำตาลด้วยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะได้ไฟ Ambient Light นะคะ สีฟ้าแบบนี้เลยค่ะ จะมีเฉพาะรุ่น Titanium Plus ที่จะมีไฟ Ambient นะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสีครีมพาลีนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็ปรับได้ถึง 8 ทิศทางเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยจะสีดำนะคะ แล้วก็จะหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีดำค่ะ พวงมาลัยเนี่ยปรับได้ 4 ทิศทางนะคะ ก็จะมีตัว Adaptive Cruise Control แล้วก็จะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะ ด้านข้างจะเป็น Push Start ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำค่ะ ในส่วนของที่วางแก้วน้ำเนี่ยมีทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ ด้านล่างจะเป็นแผงควบคุมไฟหน้าทั้งหมดนะคะ รุ่นนี้ก็สามารถเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วย แล้วก็สามารถตั้งปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยนะคะ ไฟ Ambient Light ตรงนี้สวยงามเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ตัวจอหลังพวงมาลัยนะคะ รุ่น Titanium Plus เนี่ยจอแบบใหญ่ ๆ เลยนะคะ ได้ขนาด 12.4 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ กระจกมองหลังได้แบบตัดแสงอัตโนมัติค่ะ พร้อมกับช่องเสียบ USB ข้างๆกระจกด้วยค่ะ แล้วก็ตรงจอกลางนะคะ ก็จะเป็นจอ 12.1 นิ้วนะคะ จะเป็นจอสีแบบทัชสกรีนค่ะ ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ มีโทรออกฉุกเฉินด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสั่งการด้วยเสียงด้วย แล้วก็จะมี Ford Pass Connect ด้วยนะคะ แอร์ของเขาจะเป็นแอร์ออโต้นะคะ แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีช่องชาร์จไร้สายนะคะ พร้อมกับช่องเสียบ USB ให้ด้วยค่ะ ก็มีให้เลือกทั้ง Type C และ Type A นะคะ ไฟ Ambient เนี่ยสีฟ้านะคะ เวลาเปิดกลางคืนนี่สวยงามเป็นอย่างมากเลย เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ พร้อมกับเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 โหมดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ยังได้เบรกมือไฟฟ้าด้วยค่ะ ด้านบนหลังคานะคะสำหรับรุ่น Titanium Plus เนี่ยเขาจะเป็นหลังคาซันรูฟนะคะ ก็สามารถเปิดรับลมเย็นๆ สบายๆ ได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะก็ได้ถุงลมนิรภัยถึง 7 จุดเลยทีเดียวนะคะ ระบบความปลอดภัยของเราก็ครบเลยนะคะ ABS ABD ESP ระบบป้องกันการพลิกคว่ำระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ ก็มีให้แบบครบครันเลยทีเดียวนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเอาชุดแต่งรอบคันมาให้ชมกันนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแต่งแบบนี้หรือว่ามีชุดแต่งในใจอยากจะแต่งแบบไหนนะคะ ก็สามารถโทรมาหาหญิงได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์หญิงนะคะ 087 ค่ะ 679 5969 นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์คุยกันก็ได้นะคะ ก็หญิงยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ หญิงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ